สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็เจอปัญหาใหม่อีกแล้วครับผมซึ่งผมจะบอกเล่าเรื่องราวให้ทุกคนฟังกันนะครับเกี่ยวกับอาทีเมียสดที่ผมทำมาเป็นเวลากว่าโอ้โหเป็นปีแล้วครับผมผมเพิ่งเจอปัญหานี้สดๆร้อนๆเลยครับผมเพิ่งเจอมาประมาณสองอาทิตย์ได้ครับผมก็เลยนำเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับซึ่งปกติแล้วนะครับผมจะเป่าอาทีเมียสดเองอยู่แล้วเป็นประจำใช่ไหมครับโดยผมจะใช้ความเค็มเกลือประมาณสามสิบนะครับผมผมจะมีเครื่องวัดอยู่อยู่ประมาณสามสิบ สามสิบสองอะไรประมาณนี้แล้วผมก็จะใช้เวลาในการฟักน้องเขาเนี่ยประมาณหนึ่งวันถึงประมาณสามสิบชั่วโมงครับผมประมาณยี่สิบสี่ถึงสามสิบชั่วโมงประมาณนี้แล้วผมก็จะใช้นี่ครับตัวกระชอนตัวนี้เลยครับในการกรองจะเอาตัวนี้ไว้ข้างล่างตัวนี้ไว้ข้างบนซึ่งผมซื้อมาจาก Shopee ราคาผมไม่แน่ใจร้อยสองร้อยเนี่ยใช้มานานมากแล้วครับผมแล้วปรากฏว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือผมทำงานหนักเว้ยแล้วผมกลับมาบ้านแล้วคราวเนี้ยผมแบบไม่มีเวลาคือผมเหนื่อยผมขี้เกียจเอาแบบอาทีเมียมาล้างใช่ไหมครับพอล้างทีมันนานใช่ไหมผมก็เลยทิ้งอาทีเมียไว้ก่อนจนประมาณสักผ่านไปประมาณสองวันนะทุกคนประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงผมก็นำอาทีเมียเนี่ยทุกคนมาล้างเว้ยแล้วพอล้างเสร็จปุ๊บคือปกติแล้วชั้นนี้มันจะเอาไว้กองพวกอ่าพวกเปลือกมันใช่ไหมครับแล้วตัวมันจะตกลงมาชั้นนี้แต่ปรากฏว่าพอผ่านไปสี่สิบแปดชั่วโมงผมเอามาล้างอ่ะคือตัวมันไม่ยอมตกลงมาด้านล่างเว้ยผมก็สังเกตผมก็ลองดูผมก็เออเลยรู้ปัญหาว่าคือเมื่อเราเป่าอาทีเมียไปเรื่อยๆจนครบสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับผมอาทีเมียมันตัวใหญ่ขึ้นคือมันไม่สามารถผ่านกองตัวนี้ออกมาได้ครับผมเลยไม่สามารถลงมาในกองตัวนี้ได้เราเลยไม่สามารถแยกไข่กับตัวมันได้ผมก็เลยเกิดปัญหานี่ครับผมมาให้ดูนี่ ทุกคนเห็นไหมว่าด้านใต้เนี่ยครับผมจะเป็นอาทีเมียสดจะเป็นแบบตัวหมดเลยส่วนด้านบนนี่ผมให้ดูเอียงๆนะ เห็นไหมครับว่าจะมีแบบพวกเปลือกเต็มเลยอ่ะทุกคนลองมองด้านนี้เห็นปะเห็นเปลือกปะเออคือผมใช้วิธีการก็คือผมอ่ะเอาอาทีเมียที่เป่าทั้งหมดอ่ะยัดลงไปในนี้เลยเว้ยเสร็จแล้วผมก็ทำการทิ้งให้น้ำมันนิ่งแล้วก็เอาช้อนค่อยๆตักเปลือกออกซึ่งมันตักออกไม่หมดอยู่แล้วเว้ยบางอันมันก็ตกลงไปที่พื้นบางอันมันก็ลอยเนี่ยซึ่งจะเห็นว่าเนี่ยมันลอยอยู่เต็มเลยแต่ตัวอยู่ข้างล่างเยอะนะครับผมผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ work แล้วเพราะปกติอ่ะผมจะทำเป็นแบบนี้ครับนี่คือปกติผมจะแยกเปลือกออกได้หมดเห็นไหมอันนี้คือไม่มีเปลือกเลยเห็นนะข้างล่างจะมีแต่ตัวเลยครับผมซึ่งปกติอ่ะผมจะทำได้แบบนี้เว้ยแล้วผมก็เจอปัญหานี้มาผมก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังต่อครับผมว่าในการเป่าอาทีเมียสดเนี่ยเราควรจะต้องกำหนดเวลาให้ชัดเจนนะครับผมคือมันจะมีมาตรฐานอยู่ครับผมในการเป่าก็คือหนึ่งวันคือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมถึงประมาณหนึ่งวันครึ่งสามสิบชั่วโมงอย่างเงี้ยอ่าคือจริงๆมันก็สามารถเกินสามสิบได้นะครับผมคือจะเป็นประมาณสักสามสิบห้าอย่างเงี้ยก็ยังได้อยู่แต่ไม่ควรจะต้องไปถึงประมาณสี่สิบ สี่สิบแปดชั่วโมงเงี้ยคือไม่ได้แล้วคือตัวอาทีเมียเนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่มากครับผมคือมันจะไม่สามารถผ่านกระชอนตัวนี้มาได้เว้ยซึ่งเราจะไม่สามารถแยกเปลือกได้แล้วมันจะลำบากมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาเราให้อาหารปลาใช่ไหมเนี่ยสมมติทุกคนใช้แบบผมคือใช้ไอ้ตัวดูดอย่างนี้นะสมมติเราดูดขึ้นมาปุ๊บ นี่ได้ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วเวลาเราให้ปลาไปปุ๊บคือมันก็จะมีเปลือกไปติดลงไปในตู้ปลาของเราลองสังเกตดูครับอ่ะตู้ด้านหลังผมนี่เห็นปะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ ตรงนี้ครับจะเป็นแบบพวกเปลือก อันนี้จะเป็นเปลือกอยู่นิดหน่อย เออคือมันไม่มีทางออกไปได้หมดเว้ย และคราวนี้เราก็ต้องเสียเวลามาล้างตู้ปลาของเรา เพราะเปลือกเนี่ยปลาไม่กิน เดี๋ยวมันก็จะเกาะตามขอบไปเรื่อยๆ แล้วมันก็สกปรก เราก็ต้องมาเสียเวลาล้าง ซึ่งมันไม่ดีแล้วก็เสียเวลาเป็นอย่างมากเลย แล้วอาจจะทำให้ปลาเราป่วยได้ ผมก็เลยแนะนำว่าในการเป่าเนี่ยเราควรจะช่องใช้เวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงประมาณ สามสิบ ชั่วโมงแค่นั้นเองครับผม ไม่ควรที่จะต้องแบบว่าปล่อยเวลาให้มันนานมากไปกว่านั้น เพราะว่าตัวมันจะใหญ่ แต่ถ้าเกิดบางคนอ่ะใช้เป็นพิธีการแบบว่าไม่ได้กรองแบบผมนะ ไม่ได้ใช้อันนี้กรองแต่ใช้เป็นพิธีการแบบว่าปล่อยให้ตัวมันไหลลงมาจากตัวทำอาทีเมียทุกคน ถ้าเกิดบางคนใช้เทคนิคในการแบบปล่อยน้ำหยดลงมาเรื่อยๆ เอาแต่ตัวลงมาเนี่ย เพราะว่าตัวมันจะตกข้างล่าง ส่วนเปลือกจะอยู่ข้างบน ถ้าเกิดคุณใช้วิธีนั้นน่ะ ก็สามารถเป่าได้เลย คุณอยากเป่า ยี่สิบสี่ จะเป่า สาม วัน จะเป่า สี่ วันอย่างเงี้ย เป่าได้เลยครับผม เพราะว่าสุดท้ายแล้วคือคุณปล่อยให้มันหยดหยดลงมา แต่ผมว่ามันก็ต้องมีเปลือกติดออกมาบ้างแหละ ซึ่งผมว่ามันมันได้ไม่คุ้มเสียเว้ย คือเราลองแบบว่าเหนื่อยนิดหน่อย กำหนดเวลาชัดเจนอย่างเช่น เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เรากลับมาสามทุ่มเราจะต้องแบบล้างอาทีเมียให้ให้ปลาเราเลยนะ เพื่อที่จะได้แบบไม่เหลือเปลือกอะไรอย่างเงี้ย เพื่อเปลือกจะได้ไม่ติดมาเนี่ย เราควรจะต้อง fix เวลาให้ชัดเจนเพื่อที่เราจะได้ทำงานสะดวกขึ้นในการเลี้ยงน้องปลาไม่ต้องมาเหนื่อยแบบผม คือทุกตู้ของผมเนี่ย ถ้าเกิดแบบผมพาไปดูเนี่ยคือทุกตู้แม่งมีเปลือกติดหมดเลยเว้ย เนี่ยครับผมเห็นไหมครับว่าจะมีพวกไข่อาทีเมียติดอยู่เต็มขอบตู้เลยอย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับ แล้วเราก็ต้องมาเหนื่อยทำความสะอาดเห็นปะอันนี้สองตู้มีหมดเลยครับ มาดูตู้นี้บ้าง อ่ะ เห็นปะมีตู้นี้ก็มีครับผม เห็นไหมครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันครับผม อ่ะดูตู้นี้ ตู้นี้ก็มีเห็นไหมครับ มีทุกตู้เลยลำบากมาก เพราะว่าผมอ่ะไม่ได้ว่างล้างให้น้องเขาสองรอบ จะมีสองวันสองรอบติดกันเลยเว้ย ซึ่งก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นผลลัพธ์ เปลือกเต็มเลยครับ แล้วก็ของวันนี้ล่าสุดอะคือได้ออกมาเป็นแบบนี้เว้ย ซึ่งผมมาใส่พวกไข่อาทีเมียลงไปในที่ฟักประมาณสักสามทุ่มเว้ย ของอ่าเมื่อวันก่อน เสร็จพอมาผ่านมาวันนึงปุ๊บผมก็ยังไม่ล้างเขานะครับผม แล้วก็ผ่านมาวันนี้ประมาณตอนเที่ยงก็คือผ่านเหมือนกับผ่านไปประมาณหนึ่งวันกับอีกนิดๆอะเออ เพื่อให้มันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงมานิดหน่อย ผมก็เป่าได้มาเป็นแบบนี้เว้ย ซึ่งไม่มีเปลือกติดเลยเยี่ยมมากเว้ยทุกคน แล้วเวลาเราสังเกตนะ ผมแนะนำนิดนึงมันจะเป็นเทคนิค เวลาเราล้างอาทีเมียในกระชอนแบบนี้ใช่ไหมครับ เราจะรู้ได้ไงว่าตัวเนี่ยมันไม่เหลือแล้วใช่ไหมครับ ในในกระชอนของเราในไข่เนี่ย ก็คือง่ายๆเลยเราเอามาส่องไฟทุกคนเราเปิดไฟฉายหรือเปิดแฟลชเนี่ยแหละส่องดู คือตัวเนี่ยมันจะเป็นสีแดงๆครับ ตัวส้มๆ แต่ถ้าเกิดเปลือกไข่มันจะเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาล ถ้าเกิดเราส่องไปเนี่ยเราล้างไปเรื่อยๆแล้วส่องส่องไปเนี่ยเฮ้ยแล้วเห็นว่าเฮ้ยตัวแบบแดงๆส้มๆมันเริ่มหมดแล้วนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าเราดูตรงกระชอนนี้มันไม่ค่อยมีตัวแล้วแสดงว่ามันหมดแล้ว แต่ถ้าเกิดใครแบบว่าเป่าไปนานสักสองวันสี่สิบแปดชั่วโมงเงี้ยแล้วล้างแล้วแบบว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าตัวมันไม่ตกลงมาตรงนี้เลย คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ฟักนะ แต่คือตัวเนี่ยมันติดอยู่ในชั้นนี้ครับ หลายคนอาจจะประสบปัญหานี้เว้ย คือเราไม่รู้ไง จริงๆแล้วตัวมันฟัก เกลือมันได้เว้ย อุณหภูมิความเค็มอะไรทุกอย่างมันได้หมด แต่ว่าตัวมันใหญ่มันไม่สามารถผ่านกรองตัวนี้ไปได้ แค่นั้นเองครับผม คุณสังเกตง่ายๆเลยคือ อ๋อ แม่งมีตัวส้มๆอยู่เว้ย แต่แบบว่ามันไม่ไปเราทำไงดีวะ คุณก็ต้องทำแบบผมเลยก็คือจับทั้งก้อนเนี่ยยัดลงไปในแบบภาชนะไหนก็ได้ที่เป็นน้ำแล้วคุณก็รอน้ำนิ่งแล้วค่อยตักเปลือกไข่ออก ซึ่งแม่ง เหนื่อยผมบอกตรงว่าทำอย่างนั้นเหนื่อยมากไม่แนะนำก็คือผมแนะนำก็คือเป่าสักยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงสามสิบ สามสิบสอง สามสิบสามเนี้ยได้อยู่ครับแล้วก็เอามาล้างแบบปกติเลยในการล้างก็ใช้น้ำแรงๆหน่อยเป่าให้ทั่วๆเขย่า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 ไปเขย่ามาแบบนี้แป๊บเดียวประมาณสักไม่เกินสิบนาทีคุณก็ได้อาหารปลาแบบนี้มาให้น้องๆปลาของคุณแล้วนะครับผมแล้วซึ่งอาหารสดแบบนี้มันดีต่อโภชนาการของน้องปลามากคือโตไวสีสดอะไรอย่างเงี้ยโรคภัยไม่ค่อยมีเพราะว่าพวกนี้คือเราเป่ามาเองใช่ไหมครับคือมันก็สะอาดปลอดภัยไม่เหมือนกับเราไปซื้อไรแดงไม่เหมือนกับว่าเราไปซื้ออาทีเมียตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยจากร้านค้าที่เขาทำมาคือเราไม่รู้ว่าพวกนั้นอ่ะเขาผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างกว่าจะมาถึงเราอย่างเงี้ยอาจจะสกปรกสกปรกภาชนะอาจจะแบบไม่ได้ล้างอะไรเงี้ยคือเราไม่รู้ไงแต่ถ้าเกิดเงี้ยเราควบคุมคุณภาพได้น้องปลาเราก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านะครับผมผมก็แนะนำใช้อาทีเมียสดกันละกันประมาณนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมผมก็มาแชร์เรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังสำหรับใครจะนำไปปรับใช้หรือไม่ปรับใช้ก็แล้วแต่นะครับผมลองคิดพิจารณากันดูเองแต่ว่าผมก็นำมาบอกเล่าให้ทุกคนรู้แล้วเพราะว่าเรื่องนี้ใน YouTube แบบมันยังไม่มีใครสอนเลยว่าถ้าเกิดคุณเป่าเกินแบบสามสิบชั่วโมงไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างคุณจะต้องจัดการกับปัญหานั้นยังไงคือยังไม่มีใครมาบอกคลิปนี้ผมก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังนำมาเสนอให้ทุกคนฟังนะครับผมหวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์ได้ความรู้กันถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมฝากกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยถ้าเกิดเห็นว่ามีประโยชน์นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ